ครับ สวัสดีครับ โอ้ อันนี้ก็เก็บเศษเหล็กไปแล้วนะครับ พอดีเราเอาเหล็กหนาไปก่อน แล้วเที่ยวที่สองเราเอาเหล็กบางไปนี่ก็ ให้เสี่ยเขาไปขายคนเดียวครับ เราก็เลยอยู่ทำความสะอาด 2 คนเหลา นี่ จุดไฟเผาเลยครับ ก็กรองพวกนี้ถ้าเราไม่เผา เขาไม่รับซื้อนะครับ เราต้องเผาก่อน เผาให้พวกกระดาษพวกน้ำมันข้างในมันไหม้ให้หมด แล้วก็เดี๋ยวจะโกย เดี๋ยวให้เหลาโกยตัวนั้น ไฟมันเริ่มหมดแล้ว ไฟเริ่มหมดแล้วให้เหลาโกยมาอีกสักนิดหนึ่งก็สะอาดแล้ว สะอาดโกยเศษกระดาษเล็กๆน้อยๆโกยเข้าไปหมดเลย แล้วก็โกยกรองที่มันไหม้แล้วมากองกันอยู่ตรงนี้ เราบอกว่าร้อน <laughs> หายร้อนยัง ถ้าหายแล้วเอาเลยจัดการเนี่ยเศษกระดาษตรงนี้สะอาดๆเลย เมื่อกี้ก็ล่อกันสะเหงื่อแตกเลยครับ ไฟไหม้แรงมาก เนี่ยเศษกระดาษตรงเนี้ย โกยไปหมดเลย ฟุตบอลเนี่ยไม่ต้องเก็บไว้ดอก โกยนู่นๆขายยุงนู่นด้วยนู่น พลาสติก นั่นแหละโกยไปเลย ขวดเราก็เก็บ ขวดเราก็เก็บเอาไว้ไปข้างหน้า โกยมา นั่นแหละ เอามาเลยกระป๋องเอามาเผาด้วยเลย ทำความสะอาดครับ เพราะตรงนี้เหล็กกองเบ้อเลย <laughs> อ่ะโกยมาเลย สุดท้ายรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้าย ทีเดียวจบ พอตรงนี้มันเริ่มหมดไฟเราก็ไปเผาไอ้นั้นต่อ สายไฮดรอลิก หลายเส้นอยู่ สวยงาม เดี๋ยวมานั่ง เดี๋ยวเราจะไปเผาสายไฮดรอลิกต่อสายไฮดรอลิกหลายเส้นอยู่ ไอ้ปกติมันน่าซื้อเลยเนาะแต่ไม่ซื้อใช่ไหม ต้องให้เผาก่อน สายไฮดรอลิก ไม่ตื้มหรอก
น่าจะหมดแล้วเนี่ย
นู่นเด็กขวดมันออกจากกองนู่น อันไหนไม่ดีเผาทิ้งหมดเลยครับ
มันเป็นแรงอ่ะ
<laughs> ค่อยหาซื้อใหม่
เอออันนี้ไฟไม่ค่อยไหม้เลย
มันยังไม่ร้อนแรง เดี๋ยวมันร้อนแรงเมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะลุกพลึบขึ้นมาทันทีเลย
เดี๋ยวจะอยู่ไม่ได้
<laughs> อันนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกาแล้ว เหลืออีกไม่กี่นาทีก็ 17 เดี๋ยวเรามาคอยลุ้นกันว่าเหล็กบางจะได้กี่กิโล กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม อร่อยป่ะ
อร่อยเยอะ
ไอเราสั่งผัดไทยหมูได้ปลาหมึกมาเฉยเลย
แล้วอร่อยไหม
ก็ เที่ยวนี้ให้เยอะมาก ปกติให้กินไม่อิ่ม เที่ยวนี้กินจน ปนานก็สู้กินจนหมดอะ
ครับ
เดี๋ยวเราดูให้ไฟมันบางกว่านี้ก่อนเดี๋ยวไปเผา สายไฮดรอลิกต่อ โอ้ไม่ดีจริงๆเลยครับ ทำความสะอาดครับวันนี้ ขูดดะตุถอยขูดไตเบะขูด นู่เอ็มรอย
มันอยากไปด้วย
<laughs> ไปเราไปเผา สายไฮดรอลิกต่อ ราบอ
ฮะ
ใครขับ
โอ้
ฮะ โอ้ โหเราเก็บไหมเก็บ
ฮะ
ทีละอันนะ
ก็เก็บทีละอัน
มือไหมเอามาแล้วก็ทำอย่างเมื่อกี้แล้วก็เก็บวางทีละอันนะ
อ๋อ
เออ
เนี่ย
ครับเออ
เรียงบอก
เรียงสวยๆงามๆนั่นแหละ
เอายางรถมา
มีไหมล่ะ
บานยางรถยิ่งดีเจียเนาะ
นั่นแหละ
เชื้อเพลิงชั้นดี เดี๋ยวใช้กรอง
กรองเป็นเชื้อเพลิงว่ะ
แก โอ้ยหาแกถอดแป๊บออกก่อนเนาะ เผาทั้งแป๊บเลย
เผาไปงั้นๆเลย
เดี๋ยวแป๊บละลายหมดเด้อพี่
มันละลายไป ไม่ไปหาเชื้อเพลิงมาก่อนป่ะ
ครับ
เชื้อเพลิงอ่ะ เอามาได้เชื้อเพลิงแล้ว เออนั่นแหละรุ่นนั้นแหละไม่ไหม้ให้มันรู้ไป
เอ๊ะลมเนาะ
ขึ้นไปติดเครื่องรถนี่เลยปั๊มลม
ติดไหมนี่
ไหนติด ติด
นี่เจ
ไม่รู้หาดู เรามาเผาสายไฮดรอลิกครับ เห็นไหม อยู่ตามกระชังรถ เห็นไหม
ไหน
เอาไป เก็บในบ้านละมั้ง ไม่เห็น
เห็นแต่นี่ ตะเวล <laughs> ไปเจ
นี่ดอกจัน
หมดแล้ว หมดโครงการ
ไม่เห็น ไม่เห็นก็ไว้งี้แหละ แค่รถนี่หวงโอ้ยหวงเนาะ เราไปเผาเส้นไฮดรอลิกเราต่อ
เราไปโครงการเราเลยก่อน
เอาละคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
ลืมเกียร์
อืม